ฉันคือก็อดซิลล่า เอาละก็สวัสดีสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วนะผมใน Kaiju Simulator นะครับผมอ่าฮะตอนนี้นะครับเราก็ได้พี่กอจิมาแล้วนะครับผมกอจิของ Legendary ในปี สองพันสิบสี่ นะครับผมโอ้เดี๋ยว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 มึงอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนมึงไม่เข้าใจเหรอโอเคมึงไม่เข้าใจใช่ไหมมึงต้องเจอกูไอ้ มาเลยมาเลยกูแพ้แน่นอนเอาตา <laughs> มึงใจเย็นดีเออตายโหงแล้ว อะไรกันวันนี้เมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ทันได้ทำอะไรเลยนะครับ <laughs> ในในในทำอะไรได้บ้างครับเนี่ยตัวนี้ อ่าเราต้องเก็บ G-Cell ไปเรื่อยๆนะครับไหนไหนอยู่ไหนตรงนี้ควาดกับไอ้นี่โอ้โหกระทืบไหล กระทืบไหลครับผมควาดเข้าไปอ่า มาหน่อยมาหน่อยไหนมึงไปไหนหมดเนี่ยทีมงาน อยู่ฝั่งนู้นแหละครับนู่นนู่นนู่นกูเห็นแล้วอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวกูดำน้ำไปก่อนมึงรอกูแป๊บหนึ่งดำน้ำไปก่อนดำน้ำสิเออบึ๊บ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 เฮ้ยฝั่งนู้นมันกำลังปาชาดากันอย่างหนุกหนานเลยนะครับเราขอไปแจมด้วยสักนิดดีกว่านะมาแล้วครับพี่ก๊อตกูมาแล้วพวกมึงอยู่ไหนโอ้บินอยู่ข้างบนไม่ก๊อตเฮ้ยฝั่งนู้นมันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยกำลังต่อสู้กันอยู่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องแอบเข้ามาในเมืองก่อนนะครับเราต้องแอบเข้ามาในเมืองก่อน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ด้านหลังมาเหรอ มึงจะเอากับกูเหรอเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ซิล่าหน้าทิมเดี๋ยว <laughs> หน้าติดหน้าติดบ้าบอโอ้ได้ตัวนี้เลยเก็บ G-Cell นี่แป๊บเดียวเลยนะครับโอ้ ดูขึ้นทีละเกือบร้อยเนี่ย ฟาดไปอ่าเข้ามาตรงกลางก่อนเข้ามาตรงกลางก่อนไหนพวกแม่งไปไหนหมดแล้ววะเนี่ยอยู่ฝั่งไหนหมดแล้วเนี่ยอยู่ฝั่งนู้นนะครับโอ้มันจะโจมตีกูเหรอนั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนมึงเล่นกับกูแบบนั้นใช่ไหมกูชาร์จแล้วกูชาร์จเต็มที่แล้วมา อึบ จัดไปโอ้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 ทำไมมันเวียนได้หลายรอบจังเลยวะเฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> กูเริ่มไม่ไหวแล้วเดี๋ยวก่อนมามามาขอชาร์จพลังอีกหนึ่งทีนะครับปึ๊บอะตอมิกอะตอมิกต้องมาจังหวะนี้ปึ๊บ จัดเลย นี่เน่ โอ้มาซีมาซี <laughs> กูหลบก่อนกูหลบก่อนหลบก่อนอย่าตามกูมา ทำไมมันตัวใหญ่กว่าวะเนี่ย คนละปีกันเลยครับ <laughs> มาเล่นไล่จับกัน <laughs> โอ้เล่นกูกลับแล้วโอ้ ก็ซิล่าปะทะก็ซิล่านะครับตีควาดไปก่อนอะตอมิกมาอย่างเนี้ยมาแล้ว จัดไปเดี๋ยวก่อนเออตายห่าแล้วกู เมื่อกี้มีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะเราแพ้ตลอดเลยเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปแก้แค้นมันก่อนนะผมแต่แถวนี้มันไม่มีใครเลยสักตัวนะครับไหนพวกหน้าส้นตีนอยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหมพวกมึงอยู่นี่ใช่ไหมจัดการหน่อยจัดการก่อนเลยเออไหนมายังโอ้นี่แน่ นี่แน่ พวกมึงอย่ารุมกูนะมึงอย่ารุมกูนะโอ้มันมันเอากลับเฮ้ย มึงใช้ความเร็วหนีกูเหรอมานี่มานี่ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจัดการก่อนจระเข้ควาดหางเอา หายไปไหนวะเนี่ย ไอตัวนู้ก็ดำน้ำหนีหายไปแล้วมากูกลับมาเชิดชายอีกครั้งอยู่ไหนพวกมึงโอ้อยู่นั่นตัวหนึ่งนะครับมาก่อนชาร์จแล้วครับอะตอมิกอะตอมิกชาร์จแล้วมันหนีมันหนีเหรอเออจัดไปเลยโดนไหมเนี่ยโดนไหมโดนทักตัวไหมเออโดนนักนิดก็ยังดีนะครับ <laughs> มาดิมามึงมาใกล้ๆกูนี่มาก็อดซิลล่าอะไรวะเนี่ยโอ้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 มันก็พ่นกลับมาเว้ยเดี๋ยวเอ้ยเอ้ย ไหวไหมกูจะตายห่าไหมเนี่ย <laughs> จระเข้ควาดหางแถวๆนี้ก่อนเก็บไปก่อนนี่ โอ้ได้ได้ยินเสียงอะไรโอ้ มาฝั่งนู้ด้วยว่าทำไมมันพ่นได้สองสีวะเนี่ยเดี๋ยวคนละตัวกันวะมึงเล่นแบบนี้ใช่ไหมมึงเล่นแบบนี้ใช่ไหมมึงหนีลงน้ำอีกแล้วใช่ไหม นั่นไงกูว่าแหละ <laughs> แม่เจ้าหนีลงน้ำกูก็พ่นตามน้ำไปเลยนี่ ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนมึง เออโอ้มันพ่นกลับมามึงมานี่มึงมานี่เออฮึบ ไอ เอมาสู้กันในน้ำนี่มาไหนไหนไหนอยู่ไหนมานี่มานี่ <laughs> โอ้โห เมียวเมียวเมียว แม่เจ้า คำรามเสียงดังมากนะครับโอ้ฝ่ายนู้นมีการตะลุมบอลกันอยู่นะครับเราไปแจมด้วยดีกว่า ตะลุมบอลกันอยู่ใช่ไหมพวกเมือง <laughs> ชอบนี่ชอบนี่ชอบตะลุมบอลนะครับสามสี่ตัวอยู่ตรงนั้นหมดเลยใช่ไหมอือโอ้ตัวอะไรวะนั่นทำไมสวยจังจัดไปเออเออพ่นกันไปพ่นกันไปพ่นกันไป <laughs> รุมมันเอ้า ซอยคอยแน่ซอยคอยแน่กับซอยคอยแน่ ซอยคอยแน่กูวิ่งหนีก่อนฝั่งนู้นมีอยู่สองตัวนะครับฝั่งนู้นมีอยู่หนึ่งกูไปข้างหนึ่งก่อนดีกว่านะครับ เราไปเจรจาประสานมิตรกันก่อนนะครับผมดักแด้มอตรานะครับ ตัวเล็กนี่แหละกูชอบ <laughs> ตัวใหญ่กูสู้ไม่ได้แน่นอนเออมอตราเหรออย่าดำน้ำหนีหายดิเออหายไปแล้วมันต้องพ่นใส่กูแน่เลยนั่นไงกูว่าแล้วโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเร็วเร็วเร็วร่วมมือกันจัดการนู้ก่อนดีกว่า มาเลยสองต่อสองมึงอย่าทำอะไรกูนะโอ้โหมีแต่ก๊อตจิทั้งนั้นเลยวะเฮ้ย สงครามก๊อตจิเลยวะเนี่ย <laughs> จัดครับพี่น้องครับเอ เออเป็นไงเป็นไงโอ้โห เลยจัดเลยไอ้ สงครามก๊อตจิสงครามก๊อตจิใหม่กอดโอ้มีกี่ตัววะเนี่ย <laughs> โอ้ตายหาไปแล้วตายหาไปแล้วสองนะครับ โอ้ my god วาดเข้าไป อือตบตบหน้ามันกัดทืบไหลควาดเข้าไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อยไปแล้วโอ้โห เหลือรอดจ้ากูเป็นผู้เหลือรอดเป็นไงล่ะครับราชาแห่งมวลมหาประชาชนอ่าก็อดซิลล่านะ <laughs> เราก็เอาชนะมาได้นะเมื่อกี้มาตะลุมบอลกันอยู่โคตรมันเลยที่เหลือก็เก็บจีเซิงจีเซลไปก่อนนะครับเก็บเซลไปโอ้ตัวไรนั่นตัวไรนั่นเดียวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูติดกูติดอะไรวะเนี่ยกูติดหัวอีกแล้ว <laughs> เออติดหัวใช่ไหมมามาเลยกูชาร์จแล้วมึงมานี่มานี่กูวิ่งหนีก่อนแล้วก็พ่นไปปูดปูดปาดปูดปาดเออโอ้โอ้ชิบหายแล้วกูตายหายังตายหาอย่างเนี้ยเออควาดเข้าไปเออเรียบร้อยซีเบงขางคอกเลยครับไอพี่เฮ้ยพี่เรามาร่วมมือกันดีกว่าไหมพี่ร่วมมือไปจัดการพวกมันกูดูท่าน่าจะไม่ร่วมแล้ว <laughs> วิ่งไล่แบบนี้กูแล้วท่าน่าจะไม่ร่วมวิ่งหนีก่อนโอ้มึงสู้กูก็สู้แล้วเอาเออ แม่เจ้ากูอุตส่าห์จะชวนมาร่วมมือกันมึงไม่เล่นกับกูใช่ไหมไม่เล่นแบบนี้ก็ก็ตายห่าสิครับเออมาเลยมาเลยมาเลยจัด ปูดปูดปาดนี่พลังมึงถึงไหนแล้วเนี่ยเออจัดครับเอากูตายห่าแล้วเฮ้ยไหนวะไม่มีพันธมิตรเลยหรอวะเนี่ยเอ้ยมีมัทราครับผมราชินีของเรา มาท่ามาท่าเรามาร่วมมือกันหรือเปล่ามาท่า อ่ะนี่ผีเสื้อสมุทรฮัลโหลมาร่วมมือกันดีไหม นี่เราเป็นเพื่อนกันดีไหมเนี่ยฝั่งนู้นก็มีสงครามก็อดซิลล่ากันอยู่นะ เราไปแจมด้วยดีกว่าเหมือนเดิมนะครับผมสายแจม สายแจมไม่เงี้ยไม่เสียเวลานะฮะโอ้ยก็อดซิลล่าเปรตมาแล้ว <laughs> คือไรเนอะ อย่าพ่นมาใส่กูนะโอ้พ่นใส่นู้นเลยเหรอ แน่นอนมึงพ่นมาใช่ไหมกูก็ตามเดี๋ยวเดี๋ยวมันหายไปไหนแล้วเนี่ยฝั่งนู้นมันคือเกาะอะไรครับเนี่ยโอ้ เกาะอะไรวะ เอ้ยน่าสนใจแต่ก่อนอื่นเราขอแจมในศึกครั้งนี้ก่อนนะครับมานี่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  จัดเลยปูด เออเออจัดการมันเอาให้ตายเอาให้ตายไปซะตายไหมไม่ตายเลยครับไม่ตายใช่ไหมมึงมานี่มานี่ควาดสิครับรออะไรเออเอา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 มึงโจมตีกูอีกกูนึกว่าเราร่วมมือกันได้นะไอ้บังฮัมก๊อตก๊อตเรามาร่วมมือกันดีไหมก๊อต เรามาร่วมมือกันดีไหมไปจัดการไอ้ตัวนู้นกันไปกูบอกว่าร่วมมือไอ้บ้าไอ้บายบีไอ้บอยเบเออมาเล่นกับกูแบบนี้กูก็เอากลับสิครับเออปูดปูดมาดปูดมาดปูดมาดตายหายแล้วกู โอ้มาถึงถึงก็เจอกับคีโดราเลยแล้วเนี่ย คิงคีโดราเลยครับมึงเล่นแบบนี้ใช่ไหมนี่โอ้โหหน้าจมตีนไปเลยกระทืบนี่คีโดราคีโดราเลยเว้ยเออเออช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วโอ้อย่าพ่นใส่กูอย่าพ่นก่อนโอ้นุเต่าเต่าตะหนุ <laughs> นี่นะเอากลับเว้ยช่วยกันเลยเร็วร้อนจัดการมันให้ได้นะครับอย่าหนีสิแน่จริงมึงอย่าหนีเดี๋ยวว่าโอ้ป๊อตว่ะเอ้ยป๊อตป๊อตเนาะเนาะเพื่อนเต่าเนาะเราเพื่อนกันเนาะ <laughs> เอ้ยเอ้ยแต่ตัวนี้นะครับมันดูท่าน่าจะไม่ค่อยเพื่อนกันนั่นไงนั่นไงเราจัดการตัวนี้เลยดีกว่าเฮ้ยอย่าทำเพื่อนเราสิอย่าทำเพื่อนเราอย่าทำน้องเต่าเพื่อนเรา อ่าปะทะกันไปเลยปะทะกันไปเลยนี่โอ้มันไม่ซ่าไล่เลยนะครับท่านผู้ชมผมนี่ชิบหายเลยครับมันตามผมเลยครับดำน้ำหนีก่อนดำน้ำหนีก่อนเร็วเร็ว เร็วเร็วโอเคดำไปดำไปแล้วโอเค รอดมาได้โอ้ฝั่งนู้นมีแต่ตัวเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะครับ เราไปแจมด้วยดีกว่านะครับ <laughs> ฉันมาแล้วรอฉันหน่อยสักครู่ฉันขอไปแจมด้วยรอหน่อยรอหน่อยมาแล้วครับโอ้เมกากอซิล่าก็มีเดสทรอยเออร์ก็มีเมกาสองตัวไหนไหนมาตะลุมมันตัวไหนกันวะเนี่ยกูมายืนงงในดงตีนอยู่เลยตอนนี้นะครับ <laughs> ยืนงงในดงตีนมีมูโต้ด้วยนะครับนี่
Hello พี่ เป็นไงบ้างพี่ สวัสดีครับพี่
อย่าตบกูเดี๋ยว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 กูไม่ได้ทำอะไรมึงทีนะยังไม่ทำอะไรทีนะโอ้โอ้ชิบหายแล้วมันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้วอือใจเย็นใจเย็นก่อนพูดเออ มันไม่ซ่าได้เลยนะเพราะมีสายแล้วครับ บ้าจริงเลยเรียบร้อยไตโอ่งไปแล้วไหนเรามาลองดูกันสิว่าตัวไหนน่าสนใจกันอีกบ้างนะผมมีอะไรบ้างครับเนี่ยคิงคองเหรอครับ ที่ซื้อด้วย G-Cell นี่ตัวนี้นะผมก็ซิล่าสองพันสิบเก้านะครับเออ เก้าพันห้าร้อย นะครับตัวนี้น่าสนใจดีมีตัวไหนอีกบ้างครับเนี่ย อันนี้ก็ซิล่า Final War นะครับนี่เฮเซก็ซิล่าเลยครับ อ่าตัวไหนอีกบ้างอันนี้ หมื่นสามพัน โอ้กิโดร่านะครับน่าสนใจ ตัวเนี้ยเต่าตะหนุนะครับผมเมกาคิงกิโดร่านะครับโอ้น่าสนใจใช่ไหมเอ้ยตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับ <laughs> แปดหมื่นเลยเหรอโชวาเมกากอซิล่านะครับ โอ้แปดหมื่น แปดหมื่นทั้งนั้นเลยนะครับ เดสทรอยเออร์เหรออู้หู ค่อยค่อยสมไปทีละนิดดีกว่านะโอเคแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้กันกันแล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับคลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนแล้วนะครับสวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บจุ๊บพี่พี่กอดของเราโคเท